ฉันรู้สึกได้ถึงสายธารแห่งความมั่งคั่งหลั่งไหลเข้ามาหาฉัน เพราะสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นกับฉันเริ่มปรากฏแล้ว ดังนั้นฉันรู้ว่า Vibration ของฉันเกี่ยวกับการเงินกำลังดีขึ้น และมันจะดีขึ้นเรื่อยๆ ไม่มีที่สิ้นสุด และมันจะเป็นเรื่องสนุกสำหรับฉันในทุกๆวัน ที่ฉันจะได้เห็นหลักฐานที่เปลี่ยนไปว่าฉันกำลังสูดลมหายใจเข้าออกอยู่ในเส้นทางของความมั่งคั่ง และฉันยอมรับว่า 99% ของทุกการสร้างนั้นเสร็จสมบูรณ์แล้ว ก่อนที่มันจะปรากฏในโลกของกายภาพ ดังนั้นมันโอเคที่เงินอาจไม่ได้ลอยมาในมือของฉันทันทีณตอนนี้ แต่ฉันสามารถอดทนและได้เรียนรู้ที่จะสงบใจ ฉันโอเคที่จะรอสิ่งนี้ และฉันรู้สึกได้จริงๆแล้วว่าความใจร้อนของฉันได้เปลี่ยนเป็นความตื่นเต้นบ้างแล้ว มันน่าตื่นเต้นที่จะได้เห็นจักรวาลกำลังเผยหนทางออกมาให้ฉัน ซึ่งเป็นหนทางที่มีความหมาย ที่ฉันจะได้รับรู้ว่าพลังงานของฉันกำลังยกระดับขึ้น และฉันสามารถรู้สึกได้ถึงคำพูดที่ฉันมีกับตัวเองว่าฉันกำลังเคลื่อนไปสู่สายธารแห่งการเงินตามที่ฉันต้องการ และฉันจะไม่เรียกร้องให้มันมาทั้งหมดทีเดียว แม้ว่ามันจะทำได้ ฉันเรียกร้องให้มันมาเรื่อยๆ ตามความต้านทานที่น้อยลงของฉัน ตามที่ฉันกำลังฝึกฝนอยู่ และมันน่าตื่นเต้นกับการผจญภัย และหนทางที่กำลังมาตามโฟลว์ของฉัน ฉันชื่นชมยินดีเรียบร้อยแล้ว ฉันชื่นชมความรู้ของฉัน เกี่ยวกับเสียงภายในที่คอยนำทางและซาบซึ้งความเข้าใจเกี่ยวกับกฎแรงดึงดูด ฉันซาบซึ้งที่มีผู้คนมากมายแสดงหลักฐานว่าความมั่งคั่งสามารถหลั่งไหลเข้าสู่ประสบการณ์ของพวกเขาได้ และฉันตั้งหน้าตั้งตาที่จะพบผู้คนที่สามารถบอกเล่าเรื่องราวของเขาว่า ก่อนหน้านี้ไม่นาน เขาเคยสิ้นหวัง และแล้วเงินก็เริ่มไหลเข้ามาหา ฉันฟังเรื่องนี้จากพวกเขาโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เขาพูดกับฉันว่าไม่อยากจะเชื่อเลยว่ามันอยู่ตรงนั้นสำหรับฉันเสมอ หรือเธอไปอยู่ที่ไหนมาเนี่ย มันดีมากที่เราเสกสร้างได้ในช่วงเวลาหนึ่ง และต่อมาสิ่งนั้นก็ปรากฏ และฉันจะเดินเส้นทางนี้บ้าง และในเวลานั้นฉันก็มีความสุขกับการเสกสร้างของฉัน ฉันรู้สึกดีขึ้นดีขึ้น ฉันพัฒนาชีวิตหลายๆด้าน และฉันตื่นเต้นที่จะเห็นสายธารแห่งการเงินไหลเข้าสู่ประสบการณ์ของฉัน ฉันรู้ดีว่าฉันมีคุณค่าคู่ควรกับมัน และฉันจะไม่มีข้อสงสัยใดๆ แม้วันนี้ Vibration ของฉันอาจจะไม่ค่อยดีนิดหน่อย แต่ฉันก็รู้สึกได้ว่าการคุยกับตัวเองแบบนี้จะทำให้ Vibration ของฉันอยู่แนวเดียวกับตัวเอง กับตัวตนที่แท้จริง งานของฉันคือหนทางสู่อารมณ์ที่ดี มันไม่ใช่การเดินทางออกไปค้นหาทางอื่น มันไม่ใช่การค้นหา Vortex ที่จะทำให้เงินไหลเข้ามา และฉันไม่ต้องการ Vortex เพียง Vortex เดียว ฉันต้องการ Vortex มากมายให้เปิดรับ ฉันต้องการเป็นจุดศูนย์รวมของเงินจำนวนมหาศาล เริ่มที่จะไหลเข้ามาสู่ประสบการณ์ของฉัน ฉันกระตุ้นจินตนาการของฉัน และมันไม่มีที่สิ้นสุดเลย ในสิ่งที่ฉันจะทำกับสายธารแห่งการเงิน ฉันรักความคิดการใช้เงิน ฉันรักความรู้สึกที่มีเงินเต็มกระเป๋าของฉัน ฉันรักความรู้สึกแบบที่ฉันส่งออกไปยังจักรวาล และฉันรักทุกสถานการณ์ การเงินที่ฉันได้ประโยชน์ที่ฉันสร้างสิ่งนี้ เพื่อจะนำไปทำอีกสิ่งหนึ่ง หรือซื้อสิ่งนี้และนำกลับบ้านไปสิ่งที่เหนือกว่านั้นก็คือฉันสนุกสนาน และความรู้สึกอิสระและมันน่าสนใจที่เมื่อฉันรู้สึกอิสระณเวลานี้ แม้ตอนนี้เงินของฉันอาจจะไม่มีมากนัก แต่ฉันได้อยู่ในหนทางของการรู้สึกทลายอารมณ์ด้านลบ ฉันสามารถรู้สึกได้ว่าฉันได้ฝึกฝน Vibration ให้อยู่ในด้านบวก และฉันได้เข้าใกล้มากขึ้นแล้ว 70% ของ 99.99% นั้นแล้ว ฉันเต็มใจที่จะเล่นเกมนี้ มีความสุขเบิกบานใจมากที่จะเล่นเกมนี้ คือการได้ให้ชีวิตแก่ตัวเอง และฉันสามารถเล่นมันทั้งวันทั้งคืน มันจะดีแค่ไหนนะ ถ้าฉันมีสิ่งนี้ มันจะดีแค่ไหนนะ ถ้าฉันมีสิ่งนั้น ฉันรู้สึกซาบซึ้งมากกว่าความมั่งคั่งที่กำลังไหลเข้ามา เข้าสู่ประสบการณ์ตัวเอง มันมีความมั่งคั่งมากมาย หลายทางที่จะไหลเข้ามาหาฉัน ฉันมีความมั่งคั่ง ขอความกระจ่างชัดเจน ฉันมีความมั่งคั่งของความแข็งแกร่ง ฉันมีความมั่งคั่งของสุขภาพที่แข็งแรง ฉันมีความมั่งคั่งของเพื่อน ฉันมีความมั่งคั่งของสิ่งต่างๆมากมาย และตอนนี้จักรวาลก็ให้ความมั่งคั่งของการเงินกับฉัน และความมั่งคั่งมากมาย ตรวจสอบตัวเองว่าฉันมีอยู่ในแนวเดียวกับที่ฉันต้องการ นี่คือสิ่งที่ฉันต้องการที่สุด ฉันบอกจักรวาลว่าไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้ ทำไม่ได้ มีไม่ได้ และเรื่องเงินก็ใช่ด้วย ฉันซาบซึ้งในทุกสิ่ง แม้มันจะเพิ่งเริ่มไหลเข้ามา ฉันภูมิใจในตัวเอง ในสิ่งที่ฉันฝึกฝนบ้าง ฉันตื่นเต้น ฉันดีขึ้น ฉันดีขึ้น และมีความสุขในจุดที่ฉันยืน ฉันทำได้ดีทีเดียว ฉันมาได้ไกลมาก ฉันภูมิใจในจุดที่ฉันยืนอยู่ จักรวาลเห็นฉันในแบบที่ฉันเป็น ฉันสามารถฟังบทความนี้เวลาไหนก็ได้ที่ฉันต้องการ และฉันก็จะฝึกฝนตามบทความนี้มากขึ้น เพราะมันรู้สึกดีมาก ความจริงแล้วข้อความนี้แม้เงินจะไหลเข้าหรือไม่ในตอนนี้ มันก็ไม่สำคัญสำหรับฉัน เพราะฉันรู้ว่ามันกำลังมา ไม่แม้แต่จังหวะหรือเชื่อว่ามันจะมาหรือไม่ ฉันรู้อยู่แล้วว่ามันจะมา มันเป็นเรื่องของเวลาหรือเปล่า มันไม่ใช่เรื่องของเวลา มันเป็นเรื่องของการที่ฉันอยู่กับแนวเดียว กับสิ่งที่ฉันต้องการ และมันโอเคที่ฉันต้องการมัน เวลาสถานที่ ความเป็นจริงทำให้ฉันเข้าใจกระจ่างแจ้ง ฉันปล่อยจรวดแห่งความปรารถนาออกไปหลายครั้ง และมันก็ยังกระตุ้นอยู่ในตัวของฉัน พลังงานต้นกำเนิดและตัวตนภายใน พยายามบอกกับฉันว่า มาทางนี้สิ มาทางนี้สิ และฉันก็สามารถบอกสิ่งที่ฉันคิดได้ในตอนนี้ว่า ฉันได้มาทางนี้แล้ว และ Vibration ของฉันได้อยู่ทางนี้แล้ว และตอนนี้ก็ปล่อยให้เงินหลั่งไหลเข้ามาได้เลย